ชาต้งติ่งกันดีกว่าค่ะ โดยป้านที่ใช้อะค่ะดาก็เลือกป้านดินจูหนี มาชงนะคะ ซึ่งป้านดินจูหนีเนี่ยค่ะ คือเป็นป้านที่ให้ความร้อนสูงเนาะ แล้วชา ต้งติ่งอะค่ะเขาเป็นชา ที่ผ่านการคั่วไฟผ่านการม้วนมาทำให้ เวลาชงอะค่ะก็จะต้องใช้ ป้านชา ที่ให้ความร้อน ได้ดีหน่อย เพราะว่า ดาเคยเอาไก้หวานหรือเซรามิกชงละ แล้วพอเรากินเสร็จเนี่ย คือมันก็ทำให้แบบเหมือนใบชาค่ะ มันคลายตัวไม่ หมดเนาะ ตอนนี้เราก็เดี๋ยว ทำการต้มน้ำร้อนให้มันเดือด แล้วเรามาดื่มกันค่ะ